เอาละครับก็ ตอนนี้นะครับผมคิดว่าหลายประเทศทั่วโลกนะครับตอนนี้เขามีการวิจัยกันเรื่องของการทำสมาธิรักษามะเร็งนะครับ จริงๆแล้วอย่างที่ว่านะฮะคือเซลล์ผิดรูปแบบในร่างกายเราก็เกิดจากการคิดผิดหรือการใช้ชีวิตปกติที่มันผิดพลาดไปนะครับถ้าเรากลับมาฟื้นฟูตัวเองอยู่กับตัวเองบ่อยๆไม่คิดลบคิดร้ายกับใครนะครับมันก็ช่วยเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้นนะครับทำบุญทำกุศลเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะ มอบภาระนี้ต่างๆในการจัดคิวเพราะว่าทราบว่าเยอะมากนะฮะแต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างซึ่งต้องขอกราบขออภัยไว้ด้วยว่าอาจจะไม่ได้ทุกท่านเพราะว่าอาจารย์อาจจะเหนื่อยมากนะครับก็จะค่อยๆใช้เวลาแล้วก็จะขออนุญาตอย่างนี้นะครับแล้วแต่ท่านเห็นสมควรก็คือว่าอยากให้เป็นกรณีที่หนักที่สุดจริงๆในที่อยู่ในที่นี้ท่านอาจจะไปขอต่อคิวที่นั่งอยู่ตรงโซฟานี้นะครับ ขอเป็นหนักๆหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะเดินเหินไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกนะครับที่ยังพอไปไหวไปพบท่านเองได้ที่อโลคยา Meditation Healthcare อยู่ที่ไหนครับ
อ๋ออยู่ในหนังสือจำเบอร์ได้ครับ
โอเคอยู่ในหนังสือเป็นคำตอบที่ดีมากเพราะว่าฉะนั้นถ้าจะทราบว่าอยู่ที่ไหนก็ซื้อหนังสือโอ้โหไม่เสียแรงอยู่ DMJ เนี่ยโอ้โหแม่นมากเลยไวมากเป็นอัตโนมัติเลยถามปั๊บอยู่ในหนังสือเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปก่อนเพราะมีรายการสดตอน5 โมงนะฮะอันนี้4 โมงแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับขออนุโมทนาให้บุญรักษาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ